สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่วันนี้อัดจากคอมนะฮะ ก็ตามที่เห็นเลยนะ ก็จะเป็น Marvel Snap อีกวันหนึ่งนะฮะ ก็ตามปกนะเป็นแก๊งของคนที่ถูก buff นะฮะ ก็ ใครได้ buff บ้างเนาะก็จะเป็น deck นี้ จริงๆจะบอกว่าเป็น deck ของคนที่ การที่ถูก buff ก็ไม่ถูกนะ มันเป็น deck เผื่ออนาคตนะฮะเผื่อ Black Knight มานั่นเอง ถ้า Black Knight มาก็ใช้โครงนี้ได้เลยนะครับ ก็ Quinjet Blade Mirage Zabu Shadow King Lady Chief Ghost Rider Absorbing Man Nick Fury Black Cat อเมริกา แล้วก็ Hurricane นะHelicarrier ซึ่งถ้าอนาคตมาไอ้ Black Knight มาอาจจะเอา อะไรออกดี เอา Nick Fury ออกก็ได้จริงๆ เพราะว่าถึงตอนนั้นก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นและหรืออาจจะใส่ไว้ก็ได้ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันได้ buff มา Blade เนี่ย buff มาคือมันตัดขวา ถ้ามันตัดขวาปุ๊บ ไอ้พวกเนี้ยมันจะจั่วขวา Nick Fury ลงมาขวาใหญ่ Blade ตัดได้ ก็จะเป็น turn 5ลง Nick Fury กับ Blade ก็ได้ และ turn 6ลงเป็น Ghost Rider แล้วก็ลง Absorbing Man ก็จะกลายเป็นตัวใหญ่ 4 ตัว เต็มบอร์ด เป็น deck ที่ค่อนข้างจะสนุกแต่ว่าเอาจริงๆ คือรออนาคตนะฮะ รอ Black Knight ถ้า Black Knight มาคิดว่า ของจริงนะยิ่งกว่านี้นะฮะอันนี้มันแค่ ออเดิร์ฟนะฮะ แค่ลองเล่นเฉยๆเนาะเสียงเป็นไงไม่รู้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ไม่ค่อยอยากอัดจากคอม เพราะว่าถ้าอัดจากคอมอ่ะ เสียงมันจะแกว่งนะ เพราะว่าคุณพ่อต้องอัดจากโทรศัพท์ แล้วก็อัดจาก จออีกอันหนึ่งไม่พร้อมกันนะฮะ เนี่ย Black Cat มันได้ buff มากลายเป็น 49 อ่ะ โคตรเก่งเลยนะ แบบเก่งมากอ่ะ แล้วแต่ว่า Quinjet กับ deck เนี้ย ตอนนี้ถ้าอนาคตคิดว่าถ้าไอ้นี่มา Quinjet น่าจะเอาออกแล้ว เพราะว่าใส่ Black Knight แทนนะครับ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วอาจจะเอา Nick Fury กับ Quinjet ออก ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปไว้ก่อน Mirage โอเค เอามาขอดูมือหน่อย ก็ Blade ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ได้ลงค่อนข้างช้าอาจจะจวน Helicarrier ปุ๊บก็ลง Blade ได้เลย แล้วก็ลงเนี่ยไอ้ Ghost Rider เรามาแล้วไงข้อดี สามารถลงเป็น turn สุดท้ายลงเป็น Blade กับ Ghost Rider ก็ได้ก็สามารถจั่วๆได้เลยพวกนี้เนาะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่น deck โลกิแบบ100%เลยนะ เนี่ยปิดไม่ให้เราเล่นเนาะ ไม่ให้เราเล่นซ้ายนะฮะ โอเค Absorbing Man มา แต่ว่า ก็ไม่ได้อะไรเนาะ deck นี้ ไม่ได้จั่วไม่เป็นไรเพราะไม่ได้อยากได้มือแล้วเขาคิดว่าเราเล่น deck เขาอะต้องคิดว่าเราเล่น อะไรนะ เล่นโลกิแบบ 100% นะ เพราะว่าโครงต้น deck อะมันโลกิเลยและเอาไอ้สโนการ์ดเข้ามาด้วยไง คือแบบโลกิโลกิเนาะ ฝั่งตรงข้ามนี่แบบโลกิแน่แกคือโลกิฮัลโหล ซึ่งมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะ ก็เนี่ย turn สุดท้ายเราสามารถลงได้2ตัว แต่ข้อเสียคือเรามีตัวที่ถูกตัดไปแค่ตัวเดียวอ๋อเขาเล่นซูเนาะซูใหม่ โอเค ก็จั่วดีๆหน่อย จั่วตัวใหญ่ๆมาหน่อย <sighs> ใหญ่นี่ใหญ่แล้วใช่ไหมนี่ใหญ่แล้วใช่ไหม ก็ต้องตัดแล้วไหมไม่ตัดไม่ได้แล้ว ไม่ตัดก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ว เพราะต้นท้ายมันจั่วได้อเมริกา 100% ไง โอเค ได้กลายเป็นตัด Lady Chief แทน ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าตัด Absorbing Man โอเค ซ้ายลงไม่ได้แน่ๆแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องเสี่ยงดวง จากการคุย2เด็ก2ตัวเนาะ มันจะเป็น 9 9 14 14 อ่ะ ไม่รู้ได้ไหวไหม เขาลองดูก่อน โอเค เขาลงขวา วูเป็นบู Marvel ไม่ไหวแน่เลย เล็กไป เล็กเกินเพราะว่าของตัวใหญ่มันไม่มาเลยฮัลโหล เนี่ย นิดเดียวเอง โคตรเสียดายนะ combo ติดหมดนะ ขาดอย่างเดียวขาดตัวใหญ่นะ แหม ถ้าแบบมี Helicarrier หรือมีอะไรพวกนี้มาใหญ่ๆให้มันดีอยู่นี้ก็ดีนะมันตัวมันเล็กหมดเลย แล้วซ้ายเราโดนหมาปิดด้วยไง ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรา turn แรกลงจากพื้นเจ็ตอะมันกลายเป็น Black Knight อะแล้ว Black Cat มันบึ้มตัวเองทิ้งอะมันจะกลายเป็น 4-9 ที่เป็น Ebony Blade เพราะฉะนั้นมีซาบูอยู่มันจะลง turn 4มันจะ turn 3อะมันจะลง Ebony Blade ของ Black Knight ได้ไง ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเนาะอย่างที่บอกนะครับ deck มันเป็น deck แบบ test deck อะเป็น deck แบบที่เผื่ออนาคตเนาะก็ข้อดีของมันคือทั้ง Lady Chief ที่ได้ buff พลังทั้ง Blade ที่พลังขวาใหญ่เนาะแล้วก็ เอามาเล่นกับไอ้พวกนี้ค่อนข้างจะโอเค Helicarrier มาแล้ว ก็ลงเป็นซาบูแล้วก็อธิษฐานว่า เป็นอะไรดีๆหน่อย <laughs> โอเค turn ต่อไป อ้าวจริงยอมแพ้เลย เฉยเลย น่าจะเล่น ก็ไม่น่าใช่นะทำไมเขาถึงยอมแพ้ล่ะ เอามาอีกตาหนึ่งซิ เอาจริงๆ deck นี้สนุกมากเลยนะ เพราะว่าเอามันก็กาชาแหละ มันก็เสี่ยงดวงพอสมควรแหละ ไม่ได้ deck แบบโอ้ 100%เล่นได้ combo ติดแบบตึงๆ เหมือนอย่าง deck ล็อกอย่าง deck ลิงนะคุณพ่อตอนเนี้ยให้ถ้าให้ชอบเล่นลง Conquest นะลิงทอลิงทอศูนย์นะคือแบบ deck ลง Conquest หรืออาจจะเล่นเป็นธานอส ก็ลง Conquest ได้เนาะโอเค คราวนี้เรามี Nick Fury มาแล้วเนาะก็ค่อนข้างการันตีว่าขวาใหญ่แน่ ถ้าจั่ว Blade มาขวาค่อนข้างใหญ่แน่ๆ turn หลังท้าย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 เกมเอื้อ Absorbing Man ไปหวัน โอเคต้องลงเป็นไอ้นี่เนาะจะได้ลง Nick Fury turn หน้าได้นะมัน35มันยังตัวใหญ่ deck นี้ไม่มีตัวกันเลยนะ สังเกตไม่มีของกันอะไรทั้งสิ้นนะ โอเค มาขอดูหน่อยเซ โอเค บึมบอดชัวร์ๆบึมบอดแบบ1,000,000%นะ ขวาเขาเล่นยากนะ อาจจะลงเป็นโนหรืออาจจะลงเป็นเดทที่ขวานะ โอดีน โอเค บึมทิ้งหนึ่งตัว โอเค ก็เหลือแค่เบดไม่มา ถ้ามีเบลดมานี่ก็แหลมเลยเนาะ ลงเป็นคู่นี้ละกันอย่างน้อยเราชนะซ้ายได้ ถ้าลงเป็นคู่นี้ ถ้าเขาแบบอาจจะลงเป็นไอ้เจ้าเอือไม่ใช่อย่างน้อยกำลังพลังเราใหญ่กว่า ตอนนี้ก็กลัวแค่อย่างเดียวคือกลัวโนนะ โนบิ๊กบึมมาก ได้เดดพูลเข้ามาด้วย Lady Death Chief Lady Chief มาแต่ ไอ้นี่ไม่มา แต่ ไอ้นี่ไม่มาก็ต้องเสี่ยงดวง turn สุดท้ายเอา เสี่ยงกาชาเอา ตัดฮักอยู่แล้วใหญ่สุดเนาะ โอเคก็ลุ้นว่าฝั่งตรงข้ามจะลงกลางหรือลงขวานะซึ่ง เดายากพอสมควรเนาะ แล้วลงอย่างอื่นไม่ได้นะลงได้แค่ไอ้นี่เพราะคุ้มสุดนะ อ่ะ ลงไหนอ่ะลงขวา แมกนีโต โอเคเราชนะเนาะ คุณพ่อดูแล้วอะเท่าที่เคยลองมานะมันจะดึงการ์ดใบแรกที่ถูกตัดทิ้งเสมอนะหมายความว่าถ้า เราตัดเป็น เราค่อนข้างจะเล่นไอ้นี่ได้เพราะว่าเราอาจจะตัดเป็น Black Cat ตัวแรกแล้วตัวนึงอาจจะให้ Lady Chief ตัดเป็นฮักอย่างเมื่อกี้ แล้วมีถ้าเมื่อกี้เรามีไอ้เจ้า อะไรนะ ไอ้ Absorbing Man อย่างเงี้ยมันจะดึงเป็นไอ้ Ghost Rider มันจะดึงเป็น Black Cat แล้ว Absorbing Man มันจะดึงเป็นฮัก แบบเท่าที่ลองมาคือค่อนข้างจะ 100% เลยนะว่ามันจะทำอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเนาะเป็น ถ้าเห็นไหม deck มันเล่นได้เลยนะ ได้เลยอะได้ดีเลยอะ โคตรชอบนะก็อย่างที่บอกขาดแค่อะไรขาดแค่ Black Knight นะ Black Knight มานี่คือแบบ ร้อยร้อยเต็มร้อยไม่หักนะ เอื้อห้ามดูซิว่าจะวัดใจนะถึง turn 5ยอมแพ้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ยเก่งเกิน เก่งเกินไปฝั่งตรงข้าม รู้ได้ไงว่าจะลงตรงนี้ เก่งเกิน อ่ะอย่างน้อยซาบูก็มา นิกฟูรี่มา Ghost Rider มา เขาลงแต่ตัวกระดักทางล้วนๆเลยเนาะ นิกฟูรี่ เผื่อจั่วได้เบลดหรือ Lady Shift อย่างน้อยยังตัดตัวใหญ่ได้เพราะว่านิกฟูรี่มันการันตีว่ามีแต่คอร์ส6ขึ้นมือ3ใบ เนี่ยเขาอย่างเงี้ยคิดว่าอะไรโลกิ เขาไม่คิดเป็นอย่างอื่นหรอกเขาคิดเป็นโลกิ อ่ะ Lady Shift มาตอนนี้ตอนวัดใจเราเนาะ กาแล็กตัสปะกาแล็กตัสแน่ๆกาแล็กตัสแบบ1,000,000%อ่ะ Professor X ก็ยังได้อยู่ Professor X ก็ยังไหวอยู่ ไหวชิว ตอนนี้ยังไม่มีตัดมือทิ้งเลยอู้มีเบสกับ Lady Shift ถ้าอย่างนี้ ก็ลงอย่างนี้เลยละกัน อ่ะ Lady Shift น่าตัดโอดีนแล้วก็เบลดน่าจะตัดดูมเนาะ ก็ถ้า Ghost Rider มันจะชุบได้แค่ตัวเดียวคือ Ghost Rider ชุบก็ต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามลงเลนไหนมานะซึ่งข้อดีคือเราชนะกลางแบบ1,000,000%นะฮะ โอเคคนจริงนะฮะห้ามยอมแพ้แล้วมอฟ อู้เกินไปเก่งเกิน โอเคงั้นเราลงซ้ายเลยนะเราไม่ลงขวานะ ตัดโอดีน ได้โอดีนมา เนี่ย Ghost Rider ชุบโอดีนแน่ๆเราก็ได้รู้กันว่า Ghost Rider ชุบอะไรนะแต่ว่าคุณพ่อเดาว่าชุบโอดีน ถ้าชุบโอดีนมาก็ดี ชุบโอดีนมาก็ดีเพราะฉะนั้นเราจะ snap ถ้าชุบโอดีนมา Ghost Rider จะได้ดึงอีกรอบหนึ่ง แล้วจะดึงเป็น ดูม และดูมจะเรียกมาอีกข้าง แล้วเราได้เปิดก่อนเราไม่ค่อยกลัวไอ้นี่ด้วยเราไม่กลัวอะไรออสด้วยอ่ะดึงดูมมาเฉย ชิปเป่งแล้ว ไม่กลัวอะไรออสด้วยอย่างที่บอกนะฮะ เพราะว่าอะไรออสมาก็เท่านั้นนะเพราะว่าดูมมันเสกนะ เยี่ยม very good แบบคนจริงนะ snap เลยมั่นใจ snap เลยยังไงก็ไม่มีทางยอมแพ้นะ <laughs> คนจริงๆเขาเล่นแบบนี้กันนะ <laughs> คนปลอมๆอย่างคุณพ่อเล่นไม่ได้นะโอเค ค่อนข้างไวนะเพราะว่าเล่นในคอมด้วยมั้งมันสเปคมันแรงกว่าโทรศัพท์หน่อยนึงนะแล้วก็ UI มันสวยแล้วมันเร็วกว่าเดิมได้นะมัน60 fps อะ แล้วตรงข้ามเล่นไม่ช้าได้ไงโทรศัพท์มันต้อง ตุ๊ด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 มาเนาะอู้มือดีอีกแล้ว มือดีแบบตลอดตลอดนะฮะ โอเค ก็ได้ควินเจตกับได้ซาบูแบบเล่น deck อื่นไม่ได้อย่างนี้นะอยากออกกล้องนะ deck นี้อยากออกกล้องอันจริงๆถ้าอีโบนี่เบดมาเอา Shadow King ออกอะไรแต่ว่าคุณพ่อคิดว่ามันเป็นตัวเคาน์เตอร์พวกอย่างเงี้ยที่ดี เพราะว่าลงไอ้นี่ลงคลองมานี่ก็รู้เลยว่าลงอะไรนะ โอเค ซาบูแล้วกัน แล้วค่อยเอามิลาช ไม่มีตัวตัดเลยนะไม่มีตัวตัดก็เล่นยากนะ deck นี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะถ้าไม่มีตัวตัดขึ้นเลย หรือถ้า Black Cat ไม่ขึ้นนี่ก็เล่นยากนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีอะไร deck ทำอะไรไม่ได้เลย deck แบบ ธรรมดาธรรมดานะ deck เล่นกับการ ตัดอย่างเดียวนะก็ จริงๆเอาจริงๆคืออยากได้ อีกสัก archetype หนึ่งหรือ S card อีกใบหนึ่งมาเติมใน deck เหมือนกันเพราะว่า อย่างที่เห็นนะว่ามันมีแค่เนี้ยมันถ้าตัวอย่างที่บอกตัวตัดไม่ขึ้นนี่ก็เล่นยากหรืออาจจะต้องรอลุ้น Nick Fury ขึ้นมาก็อาจจะพอไหวบ้างเนาะ มีทุกอย่างนะฮะยกเว้นอะไรยกเว้นตัวตัดฮัลโหลมีทุกอย่างยกเว้นตัวตัดจ้า ขอดูหน่อย แองเจล่า เนี่ยเราแค่ลุ้นต่อไปว่าฝั่งตรงข้ามจะลง ในฮอกที่ตรงไหนเนาะ เอาจริงๆนะไม่มีตัวตัดมาเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โหเกินไปเนาะ ก็ถ้า Dark Hawk ลงเมื่อไหร่ปุ๊บโดนขอบอกว่าโดนนะฮะ คิตตี้มาแล้วไง คิตตี้เขามาแล้วไงกลางปล่อย รู้แต่ว่านิวยอร์กเนาะ อ่ะมีตัดและหนึ่งตัว ยากเลย โจทย์นี้ยากเกินเนาะ งั้นก็ต้องขอเอาพลัง หน่อยละกันเนาะไม่งั้นไม่ไหวนะแล้วค่อยเอา Ghost Rider ดึง Black Cat นะฮะ โอเคซ้ายแล้วก็อันนี้ไม่ได้แล้วด้วย โอเค โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือลุ้นให้กลางแพ้ ขวาเขาน่าจะปล่อยปะ เล่นอย่างนี้เลยมั้ย เล่นได้แค่นี้เนาะ ก็จะเป็น9 9 10 11 12ใหญ่มากแล้วก็เต็มบอร์ดด้วย ขวาเขาลงกาแล็กตัสไม่ได้แล้ว Snap ด้วย ไม่เสี่ยงนะไม่ชู้ไม่ชู้ไม่ชู้นะขอแค่ดูการ์ดเฉยๆไม่ชู้ไม่แนบกลับนะไม่ชู้ ถึงแม้ว่าจะไหวชิวบ้างหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ชู้นะฮะไอออนแมน เห็นไหมเขาปล่อยขวาจริงๆคิตตี้อ่ะเสร็จโจรเรียบร้อย เนี่ย ถึงไม่อยากเอาออกไงเพราะมันเก่งมากเลย Shadow King แล้วตอนนี้มันเป็น 2-3 นี่ไงคือแบบโคตรดีนะ โคตรดีนะครับ deck มันแบบโคตรแจ่มแจ๋วบางลำพูแต่จตุจักรพัทยานะครับแจ่มจัดบางลำพูจริงๆอ่ะ อีกสักตาหนึ่งเนาะ20 15 นาทีก็อีกสักตาหนึ่งก็เกือบ20 นาทีพอดีนะฮะ โอเคมา สักตาหนึ่ง ตาสุดท้ายนะก็น่าจะพอเห็นลูกเล่นวิธีการเล่นของ deck แล้วนะว่า โอ้เกินนะ deck มันแจ่มเกินนะ ซึ่งรูปนี่คือหลอกฝั่งตรงข้ามแบบ 100% นะว่าโลกินะ และโครง deck มันโลกิได้ไง ฝั่งตรงข้ามนี่เก่งเกรงตัวรอเลยว่าโดนโลกินะ ไม่ใช่นะ คุณถูกหลอกแล้วนะฮะ ไม่ได้โดนโลกิเลย คุณได้โดนหลอกแล้วนั่นเอง โอเค ขอดูเซขอดูมือหน่อย ขอดูการ์ดหน่อย คาเนช คาเนช ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงอย่างนี้เนาะ แล้วค่อยลง แล้วก็ต้องลงเป็น Nick Fury turn หน้า และ turn ต่อไปค่อยลงเป็น Lady Chief จริงๆ คาเนตกินมิลาสทิ้งเลยก็ได้นะ กลางเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> กลางเราทำอะไรไม่ได้เลยฮัลโหล เอ๊ะ เราต้องลง Nick Fury ก่อนนี่ อ่ะ ช่างมัน สมองไปหมดแล้ว เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ย สมอง ไม่เหลือ สมองพัง ตอนนี้น่าจะแพ้นะ สมองไม่เหลือแล้ว พังเรียบร้อย เวนอม เวนอมเหรอ ถ้าเวนอมอย่างนี้ก็มีลุ้นสิ เพราะว่า Shadow King ลงซ้าย เวนอมจะกลายเป็นพลัง3แต่ถ้าเขาลง วูเบอรีนมาด้วยก็แหลมเลย แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> คือขวาปิดกาแล็กตัสได้แน่แน่ๆแล้วอะ ก็เหลือแค่ว่าเขาอาจจะบูบูเบอรีนมากลางแล้วลงกาแล็กตัสกลางระเบิดทิ้งเหมือนกัน ก็ตาย ก็แค่นั้นเองเนาะ ปิดคลิปไม่สวยเลยถ้าอย่างนั้น ไม่ move ด้วย no เสร็จเลย เรียบร้อย Shadow King นี่คือแบบการ์ดโคตรเหลี่ยมอะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณมากละกันนะครับสำหรับการรับชมก็ deck มันปั่นมากเลยเนาะสนุกมากเลยนะ ก็ไปลองจัดเล่นดูได้นะครับ ของจริงๆก็ใช้แต่ pool 3เนาะ ใช้แต่ pool 3อ๋อมีซาบูเป็น pool 4เนาะที่เหลือก็ pool 3ล้วน แต่ว่าอาจจะ นอกสายตาหน่อยอ๋อมีไอ้นี่อีกใบหนึ่งที่เป็น pool 4เนาะ มิลาช ก็ไม่มีมิลาชก็ใส่ตัวอื่นนะจริงๆไม่ fix เลย การ์ด fix ในนี้ค่อนข้างน้อยที่ fix จริงๆก็จะมีแค่เบลดในตอนนี้ที่ fix จริงๆคือมีเบลดมีควินเจ็ตมีซาบูนะค่อนข้างจะ fix แล้วก็ Shadow King นี่ค่อนข้าง optional แต่ว่าแนะนำมาก Lady Chief fix Black Cat fix Ghost Rider กับ Absorbing Man โคตร fix นะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวที่เอามาเสริมให้พวกนี้มันตัดได้ อเมริกานี่จะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าใส่มาเพราะว่า มันจะโอกาสขึ้น turn 6ไงแล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะมีโอกาสขึ้นมาเล่นง่าย แล้ว turn 6เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วไงก็เอามาใส่ใน deck เฉยๆก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ